ขายดูครกหน่อยครกหมูตกครก ตำขึ้นตำป่ากับตำทะเลดิบ อันนี้ตำป่าครับผม แล้วก็ครกนั้นเป็นตำทะเลดิบ เราจะใช้กันอยู่3ครก ครกอันนี้ครกป่า อันนี้ทะเลดิบ ปูสดๆฝั่งนี้จะเป็นครกไทย ปูสดตัวนั้น ปูกุ้ง นี่ป่า ทำให้หน่อยเลย แกะสดๆตำ นี่ปูม้าครับเพิ่งลงจากรถมาส่ง ปูม้าเป็นครับอัดฟิตใส่น้ำแข็งมาถึง หนึ่งคืนกับ1 วันครับมาถึงนี่ จากระยอง จากระนองครับผมปูเราเยอะครับ อันนี้ปูเยอะ ตำปูทำไปด้วยตำไปด้วย ครับคลิปแม่หมูตกครก นะ อันนี้ลูกค้าก็ ให้การต้อนรับดีครับผม เดี๋ยวนานๆจะได้ลงคลิปที นะฮะสำหรับแม่หมูตกครกเอ้าหลังๆหน่อย โอเค เนี่ย
โอ้ยใส่ด้วยนี่
ลักษณะของเลขมันบ่บน
เบิ่งน้ำในเป็นหยัง
ครับบนเนาะสนับสนุนคือให้ซื้อ เรื่องเลขรัฐบาลบ่บนนี่ วิ่งเลยนี่8เด่น เด่นรอง9ถ้าเล่นได้เต็มที่ก็80 89 87ถ้าล่างเนาะ แต่ว่าให้เล่นรัฐบาลละแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นล่างบนนั่นซื้อว่าเขาจะเอิ้นตารางแต่บน ถ้าเด่นนี่วิ่งเลย7เด่น7รอง1เด่น7รอง1นี่เล่นได้เลย70 71เท่ากับ79ถ้าคุณคิดว่าเปามันจะมาคุณเล่นได้เลย77มีแค่นี้หวย มีซ้ำนี่
คันถือมาอีกเด้องวดหน้าเด้อ
เลขที่อาจจะเป็นได้แค่นี้
อันนี้เด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมเด้อเห็นสัตว์บ่ อันโทรศัพท์อัน ก็ห่างห่างทั้งห่างทั้งแตกลูกกระทุบพอปานกันเอาเห็นสัตว์บ่ค่ะ อย่าฝ่าไล่ตาเด้อกำลังซูมให้อยู่ บน เด่น8วิ่งรอง9วิ่ง8 80 89 87โอ้เลขงวดนี้คืออยู่สูงพอโทษแท้ ล่างหรือสองตัว เลขท้ายสองตัวนะคะ วิ่ง 7 รอง 1 จับคู่ให้ 70 71 79 คันผู้ใดมักเลขเป่าซื้อเลยค่ะ 77 ว่าซั่น เสี่ยงดูนะคะ งวดนี้ งวดวันที่ 1 กันยา 2563 มักจังซื้อเด้อค่ะ บ่มักก็บ่ต้องซื้อ อันนี้เนี่ยบ่มีหากเนาะค่ะเนาะ มักไผมักมัน อาจจะถูกหรืออาจจะบ่ถูก อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแนวทางมาสู่เบิ่งซื่อๆ มักแบบนี้ค่ะงวดนี้ ผู้ใดมักแบบใดก็มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ ผู้ใดได้มาแต่ไสเด่นๆดังๆแหน่ก็ได้ อาจารย์ใดเด่นๆดังๆ เอามาแชร์สู่กันเบิ่งแหน่ค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง ทางนี้มักตัวนี้ก็สิได้จับของทางนั้นใส่กันจั่งซี้นะ ลางเที่ยมันได้เซาตำบักหุ่งงวดนี้ หรือบ่ซั้นก็สิได้ติดแอร์ใส่ร้านตำบักหุ่งแหน่ พอลูกค้าได้นั่งกินตำบักหุ่งแซ่บๆ บ่ฮ้อนบ่อ้าวแหน่ เอาเนาะค่ะเนาะ ตามนี้นะคะ บน 8 เด่น 8 รอง 9 ล่างสองตัว เลขท้ายสองตัวนะคะ เด่น 7 รอง 1 โอเคค่ะ เข้าใจตรงกัน เป็นที่เรียบร้อย เปิดร้านนะคะวันนี้ วันนี้ยังเปิดอยู่นะคะ แต่จะหยุดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หยุด 2 วันนะคะ เจอกันใหม่อีกทีวันจันทร์เลยค่ะ กำลังสิสุกพี่น้อง พ่อค้าก็กำลังขนถ่านใส่ สิสุกไวอยู่ดอก สิได้กินง่ายอยู่ดอกมื้อนี้
รอบสอง
สองรอบค่ะ ขึ้นสองรอบพอนะคะ วันหนึ่งไม่ขึ้นเยอะนะคะ ทันก็ทัน ไม่ทันก็ไม่ได้กินนะคะ รีบๆมาเลยค่ะพี่น้อง โอเค ฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเบิดหนีจาก สิมาจ่มให้แม่ค้าว่าแม่ค้าคือขึ้นปลาน้อยแท้ บ่ได้ดี เอาแค่เบิดจ้ะ บ่เอาหลาย ไม่โลภนะคะ ไม่เน้นโลภนะคะ